กินก็น้อยออกกำลังกายก็เยอะทำไมถึงยังอ้วน เป็นเพราะว่าสิ่งเนี้ยหรือเปล่า รู้หรือเปล่าครับว่าการที่เราแค่กินน้อยลงและออกกำลังกายให้เยอะขึ้น ก็ไม่ได้สามารถจะทำให้เราเนี่ยผอมได้นะ เพราะว่าอะไรสิ่งหนึ่งเนี่ยก็คือการนอนครับ การนอนน้อยเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพของเรามากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอ รู้สึกความแบบง่วงระหว่างวันที่สำคัญน้ำหนักก็มีผลนะ เขามีงานวิจัยนะครับออกมาบอกว่าฮอร์โมนแห่งความอิ่มนะครับหรือว่าเลปตินเนี่ยทำงานน้อยลงในขณะที่เรานอนน้อย ขณะเดียวกันฮอร์โมนเกรลินแห่งความหิวเนี่ยหื่นกระหายในการทำงานมากๆเลยทำให้เราเนี่ยมีภาวะที่รู้สึกแบบหิวมากเวลาที่เรานอนดึกนอนน้อยนะครับหลายคนเป็นผีตู้เย็นอยู่ใช่ไหมเปิดตู้เย็นกลางดึกอะมีคนเห็นนะ อย่างน้อยก็ผมคนนึงแหละ และผลของฮอร์โมน 2 ตัวนี้เนี่ยครับที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถควบคุมน้ำหนักหรือควบคุมพฤติกรรมการกินได้ อย่างที่ 2 เลยนะฮอร์โมนคอร์ติซอลแห่งความเครียดที่เกิดขึ้นจากการที่เรานอนไม่เพียงพอนี่แหละ ที่ทำให้ร่างกายเนี่ยลดอัตรา